สวัสดีจ้าคุณแม่
โอ้ดีจ้า
อยู่ดีสำบายเนาะ
โอ้ยเพิ่งมาแต่พุ่นแหละที่บอกกันแหละ
โอ้
<laughs> ขึ้นไปบนภูแล้วมันไหนนั่นบ่ได้มันโทรมาหาก็บ่ได้
ค่ะไปทำบุญเนาะไปทำบุญ
มันมีคลื่น จ้ะ
ค่ะโอ้สาธุสาธุ
จ้ะ ไป ทับเบิกก็ไปเขาค้อ
โอ้ไปเที่ยวพร้อมเนาะเอาบ่เป็นหยังจ้าเฮากับปล่อยมื้อนี้ก็ได้เนาะสำหรับตัวเลขก็อีกหลายมื้ออยู่จ้า
จ้าจ้า จ้า
ตัวเลขแม่ครบล่างนี่กอดคอกันมาเนาะ78เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้าเพราะว่าที่แม่บอกกันแหละว่า
โอ้เสียดายหลาย
มันมักเพิ่นมาน้ำกันเด้แต่ว่าเขาจับบ่ถึงเนาะ
อืม โอ
จับ้ถึง75ซื่อ
75ก็ดังโพดแม่เอ้ย
นั่น75คือคักแต่เนาะ
ดังคักดังแน่จ้าจ้าเอามาปล่อยต่อในงวดวันที่1
<laughs> ดัง
เมษาจ้ะแม่
จ้าจ้าค่ะ ค่ะ
จ้า
เอาเลยเอาเลยบ่เอาเลยบ่
ค่ะแม่จ้า
จ้าค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
FC สถาบันนาจ้า
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเอา บน
บนค่ะ
บน แม่วิ่ง6กับ9ค่ะ
วิ่ง6กับ9
ค่ะ เลขติดแม่มี0 2 7
มี0 มี 2มี0มี2มี 7มี8
8 ค่ะ ค่ะเลขติดเด้อ
จ้า
ค่ะ ค่ะหลักร้อยแม่มี2มี6มี7
มี2มี6มี7
ค่ะ จับคู่2ตัว
จ้า
06
06
07
07
09
09
27
27
96
96
92อีกตัวนะ
92จ้า
ค่ะค่ะเอาแม่จับ3ตัวให้
จ้า
ค่ะ709
709
609
609
627
627
จ้า796
796
จ้า
สี่คู่
อันนี้
จ้า
ค่ะค่ะอันนี้แม่ยังบ่ได้เน้นยังไงเด้อเวลาโค้งสุดท้ายนี่แม่สิอีกรอบนึง
โอเคค่ะแม่จ้า
ค่ะอันนี้ล่างแบบนี้
ล่างจ้า
ค่ะล่างมี7กับ9
วิ่ง7กับ9จ้า
ค่ะ เลขติด
จ้า
มี0
มี
มี2
จ้า
มี4 6 8
จ้า เลขติดมี0มี2มี4มี6มี8บ่แม่
ค่ะค่ะ
จ้า
จับคู่
ค่ะ
72
72
76
76
79
79
92
92
96
96
90
90
อันนี้แม่ก็ยังบ่ทันได้เน้นเด้อแม่เอาโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแม่มาเน้นให้
จ้ารอฟังโค้งสุดท้ายแต่ว่าข้างล่างนี่ก็คือ6หางเนาะข้างบนก็6 หาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาข้างล่างนี่เขาดีเด้อข้างล่างนี่ ข้างล่าง
จ้ะ
บางทีแม่จับบ่ถึงก็จับเอาเด้อคันแม่จับบ่ถึงก็ได้
ค่ะ
บางทีจับบ่ถึงค่ะจับบ่เบิดบางทีก็ได้ ที่เอามาแค่แบบเป็นตามสูตรแค่เน้นๆมาตามสูตรค่ะ จับบ่เบิดเพิ่นมักมานำกันด้วย
จ้ะ
อันนี้เลขกดมากดข้อกันมา
แม่น แม่นค่ะงวดว่าหันก็กอดคอกันมาเนาะ7 กับ8
ค่ะ จ้าเพิ่นเข้าจ้าเพิ่นเข้าทุกงวดทุกอันนี้นะมากอดคอกันมาจ้า
จ้ะพิจารณาเบิ่ง
แต่แม่เนี่ยจับบ่ถึง <laughs> จับบ่ถึง
จ้ะ ค่ะแม่บ่ฝันหยังเลยบ่ค่ะไปทำบุญมานี่
โอ้บ่นอนฝันเลยนอนหลับไปเลย
เมื่อยหลาย
<laughs> เมื่อย
จ้ะ
เมื่อย
แม่นอยู่ดอกขึ้นเขาเที่ยวเนาะ
จ้า โอ้ย111โค้งพุ่นน่ะ
โอ้ยจ้ะอนุโมทนาสาธุนำเนาะคันจังใดก็รอฟังโค้งสุดท้ายอีกเด้อแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้ะกันเป็นผู้ใดว่าสงสัยว่าเรื่องตัวเลขเรื่องหยังก็โทรหาแม่ได้เนาะตามเบอร์โทรก็ปักให้คือเก่าเนาะแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้ะ รอโค้งสุดท้ายมอมือก็ช่วง29 30พุ่นติแม่
ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่สิโทรหาเด้อ
จ้าจ้าเอาอนุโมทนาสาธุสุดท้ายนี่ฝากหยังพี่น้องแน่แม่
ค่ะ ค่ะขอให้ FC สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆเอาบุญมาฝากเด้อสาวบ้านนาพร้อม FC พร้อม
จ้าสาธุ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน
จ้าสาธุเช่นกันจ้าแม่หวัดดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เด้อตัวเลขของแม่นครพนมในงวดวันที่1เมษาจ้า บนนี่เพิ่นวิ่ง6กับ9เด้อจ้า มาครบบนมี0มี2มี7มี8จ้า หลักร้อยมี2มี6มี7จับคู่ก็คือ06 07 09 27 96 92จ้า3ตัว709 609 627และ796จ้า วิ่งล่าง7กับ9เด้อค่ะมาครบล่างมี0มี2มี4มี6มี8สำหรับจับคู่72 76 79 92 96 90จ้า ผู้ใดอยากโทรหาเพิ่นได้โทรไปได้ที่092 288 4133เด้อค่ะ งวดว่างหันมาครบล่างเพิ่นกอดคอกันมาจ้ะแต่ว่าจับคู่พลาดเด็กวิ่งก็เดินดีเอานี่ค่ะงวดให้เบิ่งค่ะ งวดเก่าและงวดใหม่ เด้อจ้ะ อันนี้งวดใหม่จ้าอันนี้ฟังนี่งวดเก่า เปรียบเทียบเบิ่ง จับคู่พลาดค่ะ งวดก่อนพุ้น แคปหน้าจอเด้อพี่น้องจ้ะ งวดเก่ากับงวดใหม่ เปรียบเทียบให้เบิ่ง งวดว่างหันกะ มาครบล่างกอดคอกันมาคือ 78 จ้ะ ตัวเลขของแม่นครพนมนี่สามตัวแตกกะมาให้เห็นกันเด้อจ้ะ แล้วกะหลักร้อยเพิ่นแม่นอีหลีพี่น้องจ้ะ มักคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องจ้า เพื่อจะได้เปิดค่าการมองเห็นจ้า คลิปนี้คันเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้ะ ก็ตามนี้เลยเด้อจ้า สำหรับชมรมคนรักตัวเลขเนาะค่ะ คุณแม่บอกว่ารอฟันโค้งสุดท้ายค่ะ อาจจะบ่ได้หลายหางปานนี้เนาะ บน 3 บน 6 ล่าง 6 จ้ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปจ้า ในงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปละจ้ะ สวัสดีค่ะ
ถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ